ขอบคุณที่ยังจำจดได้มีกันใจทั้งไปงานแต่งหัวใจแม่งอ่อนแห้งแล้วอายใจใดตั้งแต่สองมือยินน้องมาสองใจอายจ้าหัวใจละพังทายหักเจ้าเอิ้นไว้เบาเบา ทางใจ เด้อ ว่า มา เด้อ มา เด้อ มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญ เอ้ย ขอบคุณค่ะ พ่อมอดตอนคอนเสิร์ตหนูหนูขอมอนิเตอร์อีกเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรผู้เจริญทางศาสนาทุกรูปทุกองค์ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงลงลำกับเวทีครับขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับขอบคุณน้ำใจไมตรีขอบคุณ FC แฟนคลับพี่น้องที่เป็นกำลังใจ
ปวดไหมแม่
เอาบัดที่นี่ลูกสาวที่ทักทายกับพี่กับน้องครับผมเป็น ภาพที่ครับประทับใจจับมือได้ครับแต่อย่าดื่มเด้อ ลูกสาวพูดหน่อยๆหยิบลงหันโอ้ จับได้ถ่ายรูปได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับเอาแจ้งข่าวบอกพี่บอกน้องมาที่นี่ครับเป็นสีเหลืองๆสีเหลืองๆครับนั่นคือผู้ให้การสนับสนุนเครื่องดื่ม
ขอให้แม่หายไวๆนะคะ
เอ็ม ร้อยห้าสิบครับมาวันนี้รวมเดินทางมาแจกโชคให้กับ FC แฟนคลับใครจะเป็นผู้โชคดีคืนนี้ไปเลยนะครับพี่น้องสอบถามได้เลยครับท่านใดที่มี
แล้วก็หายจ้ะ
ฝา เอ็ม ร้อยนี่ ได้ข่าวกันหรือยังครับทุกครั้งที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดทำการแสดงครับเราจะแจกทองอ่านนะอ้าวใครจะเป็นผู้โชคดีกติกายังไงสอบถามได้เลยครับสอบได้เลยที่บูธของเราครับสอบถามได้ที่บูธนะครับเออวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีผู้ที่อยู่ในบริเวณงานและผู้ที่มีฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ อยู่ในบ้านครับสามารถนำมาชิงโชคตรงนี้ได้เลยครับวันนี้มีเกมสนุกสนุกอยู่หน้าบูธให้เล่นหลากหลายทีเดียวอ่าเพราะว่าจะเป็น จับไข่นะ สาวๆจากเครื่องดื่มเอ็มร้อยครับล่อจับไข่ พี่น้อง กติกายังไงสอบถามได้เลยครับเล่นกันสบายๆ
เดี๋ยวอาจารย์เทคสักสองสองเพลงใช่ไหมครูสองสองเพลง อันนี้คุยกันหน่อย อ่ะสำหรับพี่น้องนะครับที่มา สู่บริเวณงานแล้วอย่าลืมนะครับเรามีบูธงานของเรานะครับบูธเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบวันนี้นำโชคทองไปท่านสองรางวัลครับคืนนี้จะมีเศรษฐีใหม่อยู่ที่นี่สองคนสองรางวัลสองท่านนะครับเพราะฉะนั้น ฝากไปยังพี่น้องทั้งบ้านสะบันรับแดดตลอด ฝากไปทั้งบ้านพี่น้องเพื่อหยิบฝาเครื่องดื่ม
สวัสดีค่ะ
เอ็ม ร้อยห้าสิบไว้
เพิ่งมา
ดื่ม
เออ
ใช่ไหมนี่
ทุกๆวันและเก็บฝานะครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อที่อยู่เขียนซื้อ
พ่อห่างจากบ้านหนูสิบสี่กิโล แต่ว่าเพิ่งลงเวร
ใส่ขอบมาในฝาแล้วก็พับฝาคือสมัยเก่าเขานั่นนะ
แม่
แล้วเดินมาหยอดลงที่ตู้นะครับตู้ของเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบบูธงานของเรา มันจะมีอยู่สองกล่องครับ
จะมีอยู่สองกล่อง
กล่องแรกก็คือเป็นกล่องที่พี่น้องของที่พี่น้องนำมาจากบ้าน
พรุ่งนี้พ่อไปไหนต่อ
ใช่
เป็นฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบท่านดื่มเสร็จแล้วถือแต่พอฝามากพอต้องเอาขวดมานะครับชื่ออยู่ข้างในแล้วส่งเข้าไปในกล่องแรก
แมน ใช่
กล่องที่สองเข้ามาในบูธงานนะครับน้องยางกลับมาในบูธงานกันแล้วอย่าลืมตัวนี้นะครับแวะมาถึงปุ๊บซื้อห้าขวด
แมน ซื้อห้าขวด
ซื้อห้าขวดท่านจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลก็คือไปหมุนรอบวงรอบหมุน
หมุนวงล้อก็มี
เออท่านได้รางวัลมันจะออกอยู่ที่วงรอบว่าจะได้รางวัลอีหยังจะมองกันหลังจากเสร็จปุ๊บเปิดเรื่องเครื่องดื่มเอ็มร้อยปั๊บกินเรียบร้อยแล้วปั๊บเขียนชื่อมาที่นี่พับลงมาใส่กล่องที่สอง เอาป๋าเราเป็นรอบที่สอง
ชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์
ไหม
และวันนี้พิเศษสุดนะครับเสื้อพรีเมียมที่ไม่มีขายตามท้องตลาดเสื้อเนื้อผ้าดีๆอันนี้ซื้อหนึ่งกล่องวันนี้นี่
ฝัน
ซื้อหนึ่งกล่องในราคาบริษัทเอง เออเอาเดี๋ยวฟังเพลงก่อนเดี๋ยวเพลงก่อนจะบอกก่อน
ครับ
ก็จะร้องร้องพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมจะขึ้นนะครับเจ้าภาพจะขึ้นแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้เลขเล่าบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนนะครับว่าเพลงเพลงใหม่นะครับเพลงใหม่
อ๋อ
เอาปล่อยซาวมาปล่อยซาวมาเพลงขายอ้อ
อ๋อ อันนี้คือ คือลาวนี้ จะมีเลขใหญ่ด้วย เหมือนเคยเห็นที่ไหนอ่ะ โชว์ไหมบ่นี่ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ซิมิสกอนนะคะ